แมนยูได้โค้ชคนใหม่แล้วครับ รวมถึงสื่อสเปนบอกว่าเทรนต์เนี่ยไม่สนสัญญาหงส์เลยแม้แต่นิดเดียวเลือกจะปฏิเสธด้วย เรื่องนี้มันจริงเท็จขนาดไหน และแน่นอนว่าเราต้องพรีวิวเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันนี้ กับการบุกไปเยือนไบรตันในศึกคาราบาวคัพด้วย ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหมึกกรุบหมาล่าซันสุหมึกกรุบบุกปรุงรสหมาล่าเจ้าแรกของประเทศไทย snack ที่กินเดี่ยวก็ได้ กินคู่กับเครื่องดื่มก็ยิ่งอร่อย ไขมันต่ำ ราคา 25 บาท มี 2 รสชาติรสหมาล่าดั้งเดิม และรสหมาล่าเผ็ดไฟลุก หาซื้อมารับประทานคู่กับการเชียร์ฟุตบอลได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ 2 in 1 เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้ม หอมกลิ่นน้ำซุป ขิงและเต้าเจี้ยวถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่างจะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักซองแล้วคุณจะติดใจ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop โล่งสบายสำหรับน้องชายต้องไข่ทริมเมอร์ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทริมเมอร์จากแบรนด์ไข่กูมิ่ง ด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยสำหรับน้องชายคุณ ไม่บาด ไม่คัน ไม่เป็นตอ Welcome to เจาะตลาดสาดข่าวหงส์สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เกมเองมาประจำการเหมือนเดิม ช่วงนี้โคตรขยันทำคลิปเลยนะฮะ เพราะว่า ผู้ใหญ่ใจดีเยอะ <laughs> มันก็มีกำลังใจใช่ไหมล่ะ มีคนมาสนับสนุนเนี่ยอย่างพ่อวันลบอย่างเงี้ยซูซูกิเงี้ยอยู่กับผมมาปีนี้ทั้งปีเลยอยู่ด้วยกันยาวๆเลยนะครับ แล้วเขาก็มีโปรดีๆ โดนใจส่งท้ายปี คุณอย่าลืมไปแวะเวียนไปได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศละกันนะครับ รวมถึงเข้าไปดูได้ใน www.suzuki.co.th ด้วยนะครับ ก็รวมถึงตรามือด้วยครับ ตรามือนี่ก็ผลิตไก่ย่างด้วย ไก่ย่างเขาออกรสใหม่นะครับ ก็เป็นรสข้าวมันไก่นะครับ อร่อยมากนะครับถ้าคุณไม่จิ้มมันจะเหมือนข้าวมันไก่ต้ม ถ้าคุณจิ้มน้ำจิ้มที่อยู่ในซอง มันจะเหมือนข้าวมันไก่ทอดเชียบนะฮะอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เข้ามาสนับสนุนเกมเองนะครับ อยู่กันประมาณสัก 3-4 เดือนแน่ๆล่ะ นั่นก็คือหมึกกรุบนั่นเองนะครับหมึกกรุบเส้นบุกปรุงรสหม่าล่าสูตรดั้งเดิมเขาบอกหาซื้อกันยากเพราะว่ามันลงปุ๊บหมดปั๊บนะฮะก็คือของมันดีมันอร่อยจริง 25 บาทเท่านั้นนะครับเป็นเส้นบุกปรุงรสอร่อยมากๆ กินคู่กับดูบอลก็ได้ หรือว่าจะกินเดี่ยวๆก็ได้ กินคู่กับเครื่องดื่มก็ได้ อร่อยจริงๆ 25 บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับและแน่นอนวันนี้ผมมาพร้อมกับโปรของไข่กรูมมิ่งครับไข่กรูมมิ่งวันนี้ครับนี่วันนี้ผมมีสีดำใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเขามี2สีมีสีเบจกับสีฟ้าด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยราคา 1,689 บาทนะครับเป็นโปรส่วนลด 15% ของช่องเกมเองนะครับมีสีใหม่ให้เลือกกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้นะครับระวังของปลอมกันด้วยของแท้ต้องกดตามลิงก์ข้างล่างนี้เท่านั้นนะครับเข้าไปซื้อกันได้ดูแลน้องชายของคุณครับผมก็ดูแลอยู่ผมเพิ่งใช้ไปเมื่อเช้านะครับ แอบบอกตอนนี้ข้างล่างโล่งสบาย เอ้ยมานะขายของกันสักนิดนึงแล้วกันนะทุกคนเข้าใจอยู่แล้วล่ะเพราะว่าก็ต้องกินต้องใช้เนาะแต่ว่าเรื่องราวข่าวสารผมจัดเต็มให้สัดส่วนของการขายหรืออะไรเงี้ยมันแค่ประมาณสัก 2-3 นาทีเท่านั้นแต่คลิปวิดีโอเนี่ยยาวนาน 10 กว่านาทีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณเข้ามาดูข่าวของเกมเองเนี่ยอัดแน่นจัดเต็มแน่นอนนะครับเริ่มกันที่ข่าวแรกไม่เกี่ยวกับทีมเราแต่ว่าอาจจะเกี่ยวกับทีมเพื่อนรักเรานะครับแมนยูไนเต็ดครับแต่งตั้งรูเบนอาโมริมครับเรียกว่าเดินงานเร็วเดินงานไวอาจจะยังไม่ official แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกสื่อก็เล่นไปในทางเดียวกันว่าพวกเขาเนี่ยนะครับตกลงเรียบร้อยแล้วกับรูเบนอาโมริมของ Sporting Lisbon ครับสื่อใหญ่ๆรายงานว่าการเจรจาระหว่างแมนยู Sporting ตอนนี้เนี่ยดำเนินการไปเรื่อยๆแล้วก็ค่าฉีกสัญญาตอนนี้อยู่ที่ 10 ล้านยูโรแมนยูพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญานี้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเมื่อคืนนี้โรมาโน่ก็ออกมายืนยันแล้วว่า here we go แมนยูจ่ายแน่ๆนะครับแล้วก็ทางด้านของ Sporting และอาโมริมนั้น say yes ตอบตกลงที่จะปล่อยตัวอาโมริมเรียบร้อยแล้วคาดการณ์ว่าทุกอย่างจะจบลงในเร็วๆนี้อาจจะไม่ทัน ในเกมกับเชลซีแต่เขาก็พยายามจะให้ทันนะครับทีนี้มาดูสถิติของรูเบนอโมริมตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่กับ Sporting Lisbon โหดมากๆตอนนี้แข่งไปแล้ว 9 นัดในลีกนะครับชนะ 9 นัดรวดนะฮะยิงไป 30 ลูกเสียเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้นไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนผมยังไม่ได้ดูผลนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ได้รับนมผมเมื่อคืนมันจะเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าอโมริมก็ใจเด็ดเหมือนกันนะครับที่จะรับเผือกร้อนกับการมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนบอกว่าโอ้จะโดนล้อไหมครับพี่เวลาที่เขาเอาข่าวเก่าๆมาว่าจ่อจะปิดดีลกับอโมริมลิเวอร์พูลจะนั่นจะนู่นจะนี่นะฮะก็ก่อนหน้านี้นะครับคนที่จะมาแทนคล็อปก็มีชื่อของอโมริมเข้ามาจริงๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย The Atlantic เนี่ยครับเดวิดออนสตีนเนี่ยเคยออกมาบอกด้วยซ้ำว่าไม่มีอะไรใกล้เคียงความจริงเลยลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจอโมริมเลยแต่ว่าทุกสื่อพยายามประโคมว่าเป็นลิเวอร์พูลสนใจก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเชื่อแบบไหนแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันจะกระจ่างมากขึ้นหลังจากที่อโมริม official กับแมนยูเชื่อว่าสื่อจะต้องถามแน่นอนว่าคุณเคยได้พูดคุยกับลิเวอร์พูลไหมบลาบลาอะไรเงี้ยแล้วเราคงจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีการพูดคุยจริงหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆแฟนแมนยูอยากจะมาล้อเราว่าเฮ้ยเขาได้โค้ชที่เราอยากได้ก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาให้เราย้อนกลับไปว่าตอนนั้นเนี่ยมีทีมทีมนึงอยากได้ผู้ชายที่เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่มีชื่อว่า The Normal One แล้วเขาก็ไม่ได้เพราะผู้ชายคนนั้นเนี่ยเริ่มมาเป็นหนามยอกอก ให้กับพวกเขา ไม่ได้พูดว่าใครนะก็ไปตีความกันเอาเองแล้วกันนะครับเอาทีนี้ครับประเด็นที่2ข่าวที่2ของเรานะครับหงแดงของเรานะครับมีข่าวว่าต้องการจะเติมเกมรุกเพราะว่าอยากได้กองหน้าอย่างวิกเตอร์เกียวเคเรสศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงวัย 26 ปีของ Sporting มานะครับก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังฮอตเลยครับสำหรับเกียวเคเรสครับก็ฮอตต่อเนื่องมาจากซีซั่นที่แล้วด้วยซีซั่นนี้ลงไป 14 เกมทุกรายการจัดไป 14 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ครับเป็นกองหน้าที่แข็งแกร่งในการเข้าปะทะมีความเฉียบคมครับแล้วก็รายงานบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจมากนะครับซึ่งรายงานนี้มาจาก Florian Plettenberg นะครับโดยสื่อรายนี้นั้นบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายทีมในยุโรปที่ให้การจับตามองวิกเตอร์กิลเซเรสโดยตั้งแต่รายนี้มีข่าวมาว่าจะมีค่าฉีกสัญญาราวๆสัก 60-70 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะตัดสินใจโดดเข้าไปแจมในดีลนี้หรือเปล่าแต่ถ้าแมนยูแต่งตั้งอโมริมแล้วต้องการกองหน้าเนี่ยบางทีเนี่ย connection ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะถึงกันมากกว่าเราก็ได้ก็อาจจะเสร็จแมนยูก็ได้นะครับแต่ด้วยฟอร์มแบบนี้เนี่ยถ้าทางลิเวอร์พูลจับตาดูก็ไม่แปลกครับเพราะว่าเราก็จับตาดูนักเตะที่ฟอร์มดีๆทั่วโลกอยู่แล้วล่ะครับก็ข่าวนี้ผมให้น้ำหนักอยู่ที่ 30% นะครับฟอร์เรน เพนเบิร์กเนี่ยหลายครั้งก็มั่วนะครับพูดไปเรื่อยนะครับไม่ค่อยแม่นนะฮะฟอร์เรน เพนเบิร์กอาจจะเป็นสื่อที่แบบบางทีก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะครับแม่นสมมุติว่ามีข่าว10แม่น5อะไรเงี้ยครึ่งๆไม่ได้เหมือนพวกแบบเดวิดออนสตีนไม่ได้เหมือนพวกแบบเหยี่ยวข่าวประจำสโมสรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเชื่อถือได้ไม่มากนักนะครับมาอีกหนึ่งข่าวที่อยากให้ฟังกันแต่ว่าอย่าเพิ่งไปด่าน้องมันแล้วกันนะครับก็เป็นข่าวที่บอกว่าเทรนต์เองเนี่ยไม่สนสัญญาของหงแดงเลยแม้แต่น้อยครับก็มากันต่อที่ข่าวต่อสัญญาของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับเป็นสื่ออย่าง Diario Sport ของสเปนครับจำเอาไว้นะครับผมพูดว่าสื่อของสเปนนะครับเขาบอกว่าเทรนต์เนี่ยปฏิเสธทุกข้อเสนอสัญญาที่ลิเวอร์พูลพยายามเสนอให้และเทรนต์กำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆและไม่ได้สนใจแค่มาดริดแต่ยังมีอีกหลายทีมที่เขากำลังมองดูความเป็นไปได้นี่คือสิ่งที่ Diario Sport ของสเปนนั้นเขาออกมากล่าวอ้างนะครับอันนี้เราบอกว่าให้ใจเย็นๆครับเพราะมันเป็นข่าวที่มาจากสเปนครับซึ่งเราก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใจร่มๆและ soft ลงด้วยการที่จะหยิบยกบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งจากทาง beIN Sports ที่ปล่อยออกมาซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะครับเทรนต์ได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลิเวอร์พูลเอาไว้ครับโดยเทรนต์เนี่ยได้บอกว่าเขารู้สึกยังไงกับลิเวอร์พูลครับและเทรนต์บอกแบบนี้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับทุกครั้งมันเหมือนกับตอนที่ผมอายุ6ขวบและได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลครั้งแรกมันมีความหมายมากจริงๆมันคือสิทธิพิเศษและเป็นเกียรติมากผมรู้ว่ามีอีกหลายคนที่อยากอยู่ในจุดเดียวกันกับผมและมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผมทำงานหนักมากเพื่อมันผมได้รับมันมาและผมรักมันมากและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมรักจะทำมันผมลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่มากว่า300นัดแล้วส่วนใหญ่มันจะจบลงด้วยผลที่ดี แต่ไม่ว่าจะผ่านช่วงที่ดีหรือร้ายผมก็รักที่ได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลครับ ตามนี้นะแล้วเมื่อเทรนต์โดนถามว่า moment ไหนที่เขาชอบที่สุดในการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับเทรนต์ตอบว่าความฝันของผมคือการได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลเสมอมานั่นคือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมในทุกๆวันของชีวิตทำให้ผมก้าวขึ้นมาจาก academy และเข้าใกล้ความฝันนั้นมากขึ้นเรื่อยๆการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลทำให้ผมมีแรงฝึกซ้อมแต่ไม่ใช่ว่าในหัวของผมตอนซ้อมจะคิดว่าต้องเล่นกับลิเวอร์พูลทุกวันหรอกนะแต่ผมมักจะคิดว่าผมต้องเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในการฝึกให้ได้เพื่อจะมีโอกาสในการลงเล่นให้มากที่สุดก็เรียกได้ว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่อาจจะทำให้เรื่องราว soft ลงได้บ้างนะครับหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบนะฮะเพราะว่ายังไงก็มันอาจจะเป็นบทสัมภาษณ์ที่มาก่อนการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับการต่อสัญญาของเทรนต์เนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่สมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เขาควรจะได้รับด้วยการจะได้สัญญาฉบับใหม่เป็นสัญญาที่แพงที่สุดของสโมสรมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่าณวันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทรนต์เองก็คู่ควรนะครับกับการจะได้ค่าเหนื่อยระดับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่น้อยกว่าโมซาลาห์อะไรแบบนั้นก็หวังว่าเราจะได้เห็นกัปตันเทรนต์ได้สวมปลอกแขนให้กับพวกเราในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเอา นี่คือ 3 ข่าวที่มาฝากกันครับ และถึงเวลาแล้วสำหรับการพรีวิวเกมกับไบรตันครับ ในคืนนี้ครับทุกคนครับ เวลา 2:30ลิเวอร์พูลจะทำการบุกเยือนไบรตันนะครับในคาราบาวคัพรอบที่ 4 ซึ่งรอบนี้เนี่ยมี VAR แล้วนะครับ ในเกมนี้เนี่ยก็อาจจะเบาใจได้นิดหน่อยกับการตัดสินที่มันอาจจะแบบว่าก้ำๆกึ่งๆนะครับทีนี้เรามาเช็คความพร้อมนักเตะเรากันหน่อยดีกว่านะครับคุณสาโร่หรือว่าคุณอาร์เนอร์ของเราเนี่ยนะครับบอกว่าเอเลียกับโชต้าเนี่ยยังไม่พร้อมในเกมนี้ครับและน่าจะกลับมาได้หลังพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนเลยนะส่วนอลิซอนเนี่ยก็ไม่พร้อมเหมือนกันครับทางด้านเคียซ่าเองก็ยังไม่พร้อมและอัปเดตว่ามาซ้อมได้ครับแต่ก็มาซ้อมแบบมามาหายหายครับมาสักพักก็ต้องพักแบบมาแป๊บๆก็เจ็บอะไรแบบนี้ส่วนข่าวดีที่ได้ก็คือตอนนี้คอนเนอร์แบรดลีย์จะกลับมาได้ในเกมนี้แล้วครับนอกจากนั้นนะครับอาร์เนอร์ยังบอกอีกด้วยว่าจะมีการ rotation นักเตะหลายๆคนและนักเตะหลายคนจะได้ลงเล่นในเกมนี้หนึ่งคนที่แฟนๆเอาใจช่วยและอยากให้ลงเล่นตัวจริงคือเอนโดขวัญใจแฟนของชาวไทยนะครับรวมถึงโกเมสและควอนซ่าก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์ในการที่จะลงเล่นเหมือนกันและเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเราอาจจะได้เห็นยารอสครับผู้รักษาประตูหลานหมีนะเรามีพ่อหมีลูกหมีแล้วก็มีหลานหมีครับอาจจะได้ลงเล่นในเกมนี้เหมือนกันครับทำให้11ตัวจริงที่คาดการเอาไว้จะมีตามนี้ครับประตูอาจเป็นยารอสครับแนวรับเป็นแบรดลีย์ควอนซาโกเมสและซิมิกาสด้านกลางครับจะเป็นเอนโดแมกกาและสวอสไลแนวรุกครับเป็นดีอาร์สดาวินและโมซาร่าครับก็น่าจะเป็นการ rotation ครั้งใหญ่ในแนวรับนะครับแล้วก็แดนกลางลิเวอร์พูลในเกมนี้โดยที่3ตัวบนเนี่ยอาจจะไม่ได้ rotation มากนะครับทีนี้มาดูความพร้อมของนักเตะเจ้าบ้านกันบ้างมีการรายงานว่าไบรตันเนี่ยอาจจะขาดนักเตะถึง7คนเลยจากอาการบาดเจ็บนะครับประกอบไปด้วยท่านรองเก่าของเราครับเจมส์มิลเนอร์ครับตัวแสบอย่างซอรี่มาสก็จะไม่อยู่ครับแมตต์โอไลลี่ก็จะไม่มีครับอดัมเวสเตอร์เจ้าเบรโดยาคุบมินแต่และยังต้องลุ้นลูอิสดังและแจ็คฮินเชอร์วูดด้วยเรียกว่าไบรตันนั้นประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเยอะมากกว่าเราอีกนะครับแต่ว่าทีมโดยรวมของเขาก็ยังฟอร์มดีอยู่นะโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยนะครับเดนิเวลเบกเนี่ยอันตรายมากหรือแม้แต่มิโตมะเองก็เช่นเดียวกันนะครับคาดการณ์11ตัวจริงของไบรตันจากเว็บไซต์วูสกอร์มีดังนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นสเตลครับแนวรับเป็นลัมตี้ฟานเฮเคจูริโอเอสตูปิยานแดนกลางมีโมเดอร์วิฟเฟอร์ครับคนนี้เนี่ยเป็นลูกทีมเก่าของอาร์เนอร์ด้วยนะครับแนวรุกเนี่ยมีมิโตมะเอนริงกาเอนซินโซและหน้าเป้าเป็นอีแวนเฟลกูสันนั่นเองนะครับการไปเยือนไบรตันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆครับเพราะว่าสถิติการเจอกัน5เกมหลังสุดของเรากับไบรตันเนี่ยเราชนะแค่1เกมครับเสมอ2และแพ้2บวกกับทีมเขาเองก็ฟอร์มดีครับแล้วเราเองก็ rotation เยอะมากๆต้องขอบอกว่ามีโอกาสที่จะแพ้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้พูดกันตามตรงแต่ในฐานะแฟนหงส์ครับถ้าวิเคราะห์นะครับก็อาจจะพอที่จะเฉือนได้เบาๆครับ 1-0 อะไรแบบนั้นซึ่งนั่นก็น่าจะดีแล้วครับสำหรับการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึกคาราบาวครับให้ได้ครับเพราะว่าแบบนี้ครับสิ่งที่ผมมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะผ่านได้คือกองหลังไบรตันตอนนี้มันไม่ได้แข็งแกร่งมากนักครับบวกกับตัวเจ็บที่เป็นตัวหลักของเขาเนี่ยเยอะมากๆก็ทำให้พอมีลุ้นได้เหมือนกันแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าในบ้านไบรตันเนี่ยก็มีทีมใหญ่หลายทีมบุกไปแพ้มาแล้วตอนต้นฤดูกาลมันก็มีเหมือนกันใช่ไหมต้นฤดูกาลมันก็มีทีมใหญ่บางทีมแพ้ใช่ไหมล่ะใช่ไหม ถามดูจำไม่ได้แค่ถามเฉยๆนะไม่ได้ว่าอะไรไม่รู้ทีมไหนฮะไปหาเอาเองแล้วกันนะครับก็เราดูนะครับว่าเราจะบุกไปแพ้เหมือนเขาหรือเปล่าแล้วก็จะโดนล้อคืนหรือเปล่านะครับแต่อาจจะต้องเตรียมใจไว้หน่อยนึงเหมือนกันนะอันนี้แอบบอกนะเพราะว่า อ่ะใจผมอ่ะ ก็อยากให้ชนะทุกถ้วยแหละแต่ว่าถ้าจะมีถ้วยไหนที่ไม่ซีเรียสที่สุดก็อาจจะเป็นถ้วยนี้อ่ะพูดกันตรงๆนะครับเพราะว่าเราก็อยากได้ถ้วยอื่นๆบ้างนะครับมันหมดมันจะวนได้แต่ถ้วยนี้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับอยากได้ถ้วยอื่นๆบ้างเหมือนกันนะจ๊ะประมาณนี้สำหรับเรื่องราวในเจาะตลาดศาสตร์กับหงในวันนี้นะครับ 12-13 นาทีอย่างที่ผมบอกไปว่าเห็นไหมผมอาจจะโฆษณาอาจจะมีผู้สนับสนุนใจดีแค่สักประมาณ 2-3 นาทีก็อย่าเพิ่งมาโกรธกันเลยบางคนบอกว่าไปขายช่วงท้ายลูกค้าก็ไม่โอเคอีกไปขายช่วงท้ายคนก็ไม่ดูคนก็กดออกไงก็ต้องขายก่อนรักกันไหมล่ะรักกันก็ช่วยสนับสนุนกันหน่อยรักกันก็ช่วยกินไก่ย่างหน่อยรักกันก็อย่าลืมไปซื้อหมึกกรุบด้วยรักกันก็อย่าลืมไปซื้อรถซูซูกิด้วยถูกไหมแล้วรักกันเนี่ยก็อย่าลืมกดลิงก์ไปซื้อไข่กูมิ่งวันนี้เขาราคา 1,689 บาทแล้วผมเนี่ยเป็นโปรผมเองนะลด 15% วันนี้โปรผมเองนะผมบอกเลยกดลิงก์ไปได้เลยผมใช้อยู่นะครับผมใช้อยู่จริงๆผมเพิ่งแงดส่วนล่างของผมไปเอาไว้ดูแลน้องชายนะครับเป็นเครื่องเล็มขนน้องชายนะ อ้าวประมาณนี้แล้วกันครับนี่คือทั้งหมดของจอตาสาวหงในวันนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะทายสกอร์กันมาหน่อยดีกว่าครับคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือไม่รู้คุณอยากเห็นใครลงเล่นมากที่สุดในเกมค่ำคืนนี้แล้วเรามารอดูกันครับว่าพรุ่งนี้เราจะได้ฉลองชัยชนะด้วยกันหรือไม่วันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ